ดูดวงชาวราศีเมถุน วิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ดวงนี้จัดหนักจัดเต็มในปี 2568 ในโชคชะตาแปลว่าโชคชะตาของท่านให้ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าเตรียมตัวเป็นอภิมหาเศรษฐีมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังขนาดนี้จะไม่สำเร็จได้ไงดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยรวยรวยนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาถึงเวลาแล้วนับเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง ถือดาบตั้งขึ้นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาตกตำแหน่งดาบสองคมแปลว่าขวัดแขว่งด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านเข้ามาถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านตกตำแหน่งเดอะฟูลลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำนะครับอย่างมีความสุขแต่จะมีคนบางคนที่เข้ามาประจบประแจงเลียแข้งเลียขาในปีนี้เพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องทำอย่างไรนะครับการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆส่งมอบมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสังเกตในโชคชะตาจะได้รับโอกาสทอง นะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช้จะบังเกิดนะผมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเจรจาพาทีกับใครคิดให้ดีก่อนนะผมอย่าไปเผยไตให้เขารู้ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งครอบครัวเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์มีเงินทองไหลมาเทมามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น ปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะนะผมอย่าบอกทำให้เลขหลุดเลขลอยเกิดขึ้นได้44ออก43 42ออก41เป็นเรื่องแล้วทีเนี้ยนะผมแทนที่จะได้เป๊ะๆในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านแบกไหวอยู่ไหมครับดูจากรูปนี้เลยครับยังแบกไหวอยู่นะบ่งบอกถึงโชคชะตาจะมีรายได้สูงเป็นพิเศษถ้าท่านแบกไหวต่อไปได้ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ก็ต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตาของท่านจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน โชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุงคลี่คลาย ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจกนั่นเองรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงถึงปิดกั้นโอกาสข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นต้องสังเกตในตัวเองนะครับว่าโชคชะตาของท่านเป็นอย่างไรแล้วเอาไปปรับปรุงแก้เปลี่ยนแปรผันแก้ไขในโชคชะตา นะผมในปีนี้บ่งบอกถึงการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายต่อเมื่อท่านชนะเขา ถ้าท่านไม่ชนะก็ไม่สมหวังเพราะฉะนั้นต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าชนะด้วยคุณธรรม จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้อาจจะโดนเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในปีนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ยังไม่เคยทะเลาะกับใครก็อย่าเพิ่งไปไฟกับใครแล้วกันในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาค่อยๆริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย นะผมการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีสังเกตในโชคชะตาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเร่งรีบไม่ดีนะผมอย่างเร่งรีบการที่ท่านจะเร่งรีบเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บ่งบอกถึงว่าการพ่ายแพ้กำลังจะเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ต้องเร่งรีบก็คนจะประสบความสำเร็จนะ เขาค่อยๆไป นะครับเดี๋ยวรวยเอง นะครับไม่ต้องดิ้นนะครับผมคนดิ้นไม่รวย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันมาเองสังเกตได้ดี นะผมในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยเรื่องราวต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันสังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนา รับ The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำข้ามขวัญเลิกคบกันไปเลย นะผมทำบุญกรวดน้ำให้เลย นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาท่านสังเกตในโชคชะตาของท่านนะครับ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามายังมีปีศาจหมู่มารนางมารร้ายในปีนี้อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มด้วยดวงชะตาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปี ครับดวงนี้ระแวดระวังตลอดชีวิตแล้ว นะครับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นขอย้ำไพ่ก่อนเปิดไพ่ขึ้นมาก่อนนะผมพระราชาแห่งดาบบ่งบอกถึงความตึงเครียดด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาข้าพเจ้าไม่พร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนแต่มันถึงเวลาแล้วแหละที่ข้าพเจ้าจะต้องสู้กับบุคคลท่านนี้ นะมันสุดแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปะทะด้วยวาจาคารมด้วยสติปัญญา นะผมแน่นอนครับเราต้องปะทะด้วยคารมอยู่แล้วนะ ผมสติปัญญาไม่งั้นไปสู้กันด้วยแรงแพ้กันทั้งคู่นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเอ็มเพทุ่งข้าวเหลืองอรามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหัวใจพองโตท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลังมันเกิดความแช่มชื่นเขาเรียกเหลือกินเหลือใช้ เพราะฉะนั้นปีนี้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา วิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลตั้งมั่นเอาจริงเอาจังขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายไม่นานไม่ช้าก็จะเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังบ่งบอกได้เลยว่าใช้มนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านใช้ให้เป็นจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินแต่ใช้มนต์เสน่ห์เข้ามาสิเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาก็ลองดูสินะผมก็ดูซิว่าเพศตรงข้ามจะช่วยเราได้หรือเปล่า นะผมเพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์ของท่านไปไหนไม่อดตายบอกได้เลยมนต์เสน่ห์ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักหนุ่มหลงแน่นอนดวงนี้หนุ่มรักหลงระเบอเพ้อฝันน่ะ นะผมในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูสายยานเมจิกเชี่ยวบังเกิดสายยานองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีพระแม่มารีอันมันสายยานทวยเทพอ่ะนะองค์พ่อจตุคามรามเทพเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรสายยานทวยเทพจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จเพราะฉะนั้นพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับทวยเทพ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาถึงแม้ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ข้าพเจ้าต้องพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดบ่งบอกได้เลยว่าด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในปีนี้ ดวงชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียนปีนี้แหละมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จะรวยก็รวยให้สุดขอบฟ้าไกล จะเป็นเศรษฐีอภิมาเศรษฐีก็ในปีนี้ มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปราบศัตรูหมู่มารให้เหี้ยนเตียน ถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่บอกได้เลยว่าขอทำนายว่าดวงนี้ปีนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเต็มกำลังควบม้าเต็มกำลังมุ่งมั่นเต็มกำลังและท่านจะดวงเปิดรับทรัพย์หรือโชคนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะผมเป็นกำลังใจให้หมอซันกดไลค์นะครับผมกดไลค์เป็นค่าครูก็ได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ